สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้พามาดูผึ้งรังที่มาเจอไว้เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ เฮ้ย เหลือไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าพอดีไหมนะครับ แต่ผมกลัวมันไม่เหลือนะครับ อยู่บนนี้นะครับ ก็เลยมาลองดูครับพี่น้อง เผื่อได้ตัวอ่อนสักหน่อยนะครับ ข้างทางเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มีรถผ่านด้วยนะครับนี่เฮ้อได้สักหกเจ็ดวันนะครับ จากที่มาเจอคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ เผื่อได้นะครับ พี่น้องครับ อาจจะรวดเร็วหน่อยนะครับ คลิปนี้ครับ เพราะต้องรีบตีนะครับ ดูท่าทางจะดุเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวลุยเลยนะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้ไหม น้ำด้วย โอ้มีต้นหนามนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเจอกันข้างบนนะครับ มันอาจจะช้านะครับตอนขึ้นนะครับ มันมีต้นหนามนะครับขึ้นมาใกล้แล้วนะครับ โอ้แต่ยังไม่ได้จุดครบ นั่นนะครับ อยู่ข้างหน้าเลย รูปจุดครบก่อน อยู่หน้านี่เลยนะครับ เฮ้ยอะไร มีอะไรไหมเนี่ย ดูก่อนนะครับ เฮ้ย เล็กมากเลยครับพี่น้องครับ มีมดแดงด้วย น้อยมากนะครับ เท่านี้ แต่คงจะต้องขอนะครับ ปล่อยไว้อาจจะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อย่างน้อยก็ได้ตรงนี้นะครับ ก็ อย่าว่ากันนะครับ นี่นะครับ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะครับ ไม่ดราม่านะครับ เพราะมันอยู่ติดทางนะครับ นี่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาอาจจะเห็นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้นะครับ ต้องขอนะครับ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเต็มมันก็จะ ยอดเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้นะครับ ขอก็แล้วกันนะครับ มีมดแดงอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้เกสรเยอะมาก เกสรนะครับ กล้องเห็นไหม ตัวเต็มเลย เอาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนถุงนะครับ นี่นะครับ น้ำผึ้งอาจจะได้สัก ห้าหกขีดนะครับ ต้องรีบหน่อยครับ มันอยู่ข้างทางนะครับ ต้องขอโทษมุมกล้องด้วยนะครับ มีมดแดงตรงนี้ครับ อย่าว่ากันนะครับ ดีกว่าไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดผมไม่เอานี่อาจจะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับ พอได้ตัวอ่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอไปทำขี้ผึ้งแล้วกันนะครับ หวังว่าจะไม่ดราม่านะครับ ถ้าใครตีผึ้งก็คงจะเข้าใจนะครับ นี่นะครับ เกือบลืมเกสร โอ้โห โหก็เบลเลอร์เลย สวยนะครับเกสรนะครับ โอเคครับ ลงนะครับพี่น้องครับ ภาพไม่สวยต้องขอโทษด้วยครับ ลงมาแล้วนะครับ ก็ได้น้ำผึ้งมา นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวอ่อนนะครับ นี่ครับ เกสรด้วยนะครับ ก็อย่าดรา <laughs> ยังไงก็อย่าดราม่ากันนะครับ พี่น้องครับ อย่างที่บอกนะครับ มันอยู่ข้างทางครับ ถ้าผมไม่เอาคนอื่นมาเจอเขาก็ เอาอยู่ดีนะครับ เราก็ กำขี้ดีกว่ากำตดอย่างว่านะครับ ถ้าเกิดใครที่หาผึ้งก็จะเข้าใจนะครับว่าถ้าปล่อยไว้นี่โอกาสมันเหลือนี่ น้อยมากนะครับ พอได้ก็ต้องขอนะครับ ยังไงก็อย่าว่ากันนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนใครไม่ชอบต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ